ดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาปริมาตรของทรงกลมนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นภาพที่ครูสรุปมานะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเปิดในหนังสือของนักเรียนนะคะ เปิดดูไปพร้อมๆกัน นักเรียนก็สามารถศึกษาได้อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะคะ จนถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งในการหาปริมาตรของทรงกลมเกิดจากการทดลองโดยการเอาครึ่งทรงกลมที่มีรัศมี R หน่วย ตักทรายหรือว่าตักน้ำนะคะ สามครั้ง แล้วก็เทลงไปในทรงกระบอกที่มีรัศมี R หน่วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้รัศมีจะเป็น R หน่วย แล้วก็มีส่วนสูงเป็น สอง อาร์ หน่วย คือเหมือนกับว่าเราเอาทรงกลมเนี่ยลงมาในทรงกระบอกเนี่ยจะบรรจุได้พอดี โดยที่เราไปดูที่ว่าปริมาตรของทรงกระบอกสูตรว่าพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ ซึ่งจากรูปนี้พื้นที่ฐานก็คือ พาย r กำลังสอง เพราะว่าฐานของทรงกระบอกเป็นรูปวงกลม ส่วนสูงของทรงกระบอกก็คือ สอง อาร์ แทนค่าลงไป เพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงกระบอกจากรูปที่แสดงความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเท่ากับ สอง พาย r กำลังสาม เกิดจาก พาย r กำลังสอง คูณกับ สอง พาย จากนั้นเราก็ไปเทียบกับปริมาตรของครึ่งทรงกลม สามเท่าของปริมาตรครึ่งทรงกลม สามเท่าของปริมาตรครึ่งทรงกลม จะเท่ากับ สอง พาย r กำลังสาม ดังนั้นปริมาตรของครึ่งทรงกลมจะเกิดจากการนำสามไปหารก็จะได้เป็น สอง พาย r กำลังสาม ส่วนสาม ดังนั้นถ้าเราจะหาปริมาตรของทรงกลมได้ เราก็ต้องเอาสองไปคูณ สอง คูณกับ สอง พาย r กำลังสาม ส่วนสาม ก็จะได้ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ดังนั้นนักเรียนจะจำสูตรไปใช้เลยก็ได้นะคะ ปริมาตรของทรงกลมก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม เมื่อ r เนี่ยแทนรัศมีของทรงกลม คราวนี้เราจะไปต่อที่แบบฝึกหัดนะคะ สามจุดสาม กไก่ แบบฝึกหัด สามจุดสาม กไก่ อยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นักเรียนทำใส่สมุดได้เลย โดยที่นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ แต่นักเรียนวาดรูปเพื่อใช้ในการหาคำตอบ คราวนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกัน ลูกตุ้มน้ำหนักเหล็กทรงกลมลูกหนึ่ง มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว สิบแปด เซนติเมตร ลูกทุ่มน้ำหนักนี้จะมีปริมาตรเท่าใด ถามปริมาตรของลูกทุ่มน้ำหนักซึ่งเป็นทรงกลม เพราะฉะนั้นเราก็เขียนสูตรของการหาปริมาตรทรงกลมไว้เลย ปริมาตรทรงกลม สิ่งสำคัญของการหาปริมาตรทรงกลมนะคะ หนึ่ง นักเรียนจำสูตรให้ได้ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม และนักเรียนก็หารัศมีของทรงกลมให้ได้ เนื่องจากข้อนี้บอกเส้นผ่าศูนย์กลางยาว สิบแปด เซนติเมตร เพราะฉะนั้นรัศมีของทรงกลมนี้ก็คือ เก้า เซนติเมตร นักเรียนก็แทนค่าสูตรได้เลยนะคะ สี่ส่วนสาม พาย เก้า ยกกำลังสอง อ่า เก้า ยกกำลังสามนะคะ ครูเขียนผิด เก้า ยกกำลังสาม นักเรียนใช้ค่าพาย สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ หรือใครแบบอยากติดค่าพายก็ ก็ติดก่อนได้ สี่ส่วนสาม พาย คูณเก้ากำลังสาม อ่า สามตัดเก้าก็ได้เป็นสาม เก้า เก้า คูณกับสาม แล้วก็คูณกับสี่ ก็จะได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พาย หรือนักเรียนจะคูณค่าพายเข้าไป ก็จะเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้มีค่าประมาณ สามพันห้าสิบสองจุดศูนย์แปด หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อที่หนึ่งจบไปแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง